ฮ่าเสร็จแล้วเท่งปะเท่งปะเอาวะเท่งปะเท่งปะเท่งปะเอาวะเท่งปะ
อะไร ได้ยินเสียงจำได้
เท่ง เท่งปะเท่งปะเท่งปะ เท่งปะ เท่งปะเท่งปะฮ่าเสร็จแน่เจ้าปุโรหิตชั่วชาติจะดาดาตายซะเถอะอย่าอยู่เลยฮะ
ทำมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรานบุญ ให้มันคลายมนต์ซะก่อนดีกว่า
อ๋อดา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 เท่งปะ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 ฮ่าใช่แม่เกือบจะลืมซะแล้วคลายมนต์ชั่วร้ายของแกออกซะเดี๋ยวนี้นะบอกให้คลายเดี๋ยวนี้ยัง
โอ้
ตบเลยแต่บอกให้คลายมนต์ไม่ได้ยินแล้ว
ฉันคลายหมดแล้วฉันจะได้อะไรตอบแทนน่ะเออฉันได้แล้ว
ฮะ อ้าวอ้าวอ้าวน้อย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 ยังจะต้องเอาสิ่งตอบแทนและชาชาชา
โอ้ย
คนชั่วอย่างแกเนี่ยยังจะได้สิ่งตอบแทนอีกระนี่ไงตอบแทนหลังมือนี่ไงฮะเป็นไงเท่งปะฮะ
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่คลาย
อ้าวไม่คลายใช่ไหมตามใจ ข้านี่จะยิงแกให้เข้าฝังในลึกและจะเฉือนเนื้อทำเนื้อแดดเดียว
โอ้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  พอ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 ฉันฉันฉันคลายแล้ว
ฮะ เอาไหม อ้าว
โอ้เดี๋ยวแหมจะยิงอีก
น่า ต้องให้ออกกำลังชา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 เล่นกับใครไม่เล่น
โอ้ย ดอกเดียวก็พอแล้ว
ฮึม
ครานั้นศิระเวทหมอมน เริ่มต้นคลายคาถามหาขลัง จนมนหมดอำนาจขาดพลัง น้ำร้อนทั้งขุ่นหายกลายเป็นดี
ฮึม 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 อย่ามีเล่ห์เหลี่ยมนะ
โอ้โอ้
ถ้ามีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็จะตาย
โอ้ย โอ้โอ้ฉันคลายหมดแล้วพรานบุญต้องไว้ชีวิตฉันนะโอ้
อ่า อืมรู้จักเจ็บมั้ง อืม <laughs> เอาละเราขอลาท่านซะตรงนี้เลยนะท่านพญานาคราชฮะเขาคลายมนต์แล้วเห็นไหมฮ่าท่านไม่เจ็บปวดอะไรต่อไป
โอ้ฉันคลายหมดแล้ว
อ่า
ท่านพรานบุญต้องไว้ชีวิตฉันนะโอ้
อ้าวขอขอ
ย
แล้วก็ต้องมาส่งท่านถึงที่ นี่ท่านพญานาคราชดูเห็นไหมปะเท่งปะปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะเอาละเราเห็นจะต้องขอลาทีมิใช่ลาก่อนนะท่านพญานาคราช
พรานบุญ ท่านมีบุญคุณแก่เราอย่างยิ่งนะ เหมือนช่วยชีวิตเราให้มีชีวิตที่เกิดใหม่
โอ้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 ท่านอย่าห่วงเรื่องบุญเรื่องคุณเลยเพราะว่าเราถือว่าได้ทำประโยชน์ให้แก่อุดรปัญจาและเหนือหัวอาทิตยวงศ์แล้วก็ขอเชิญท่านกลับไปพักผ่อนยังเมืองบาดาลของท่านเถิด
ท่านเป็นคนดีจริงๆ ความดีที่ท่านทำลงไปครั้งนี้
<laughs> อ่า
เราจะระลึกถึงอยู่เสมอนะ เมื่อใดที่ท่านมีความเดือดร้อนเรายินดีจะช่วยท่าน
อืม อะไรล่ะ ฮะ
ใบไม้เนี่ยจงรับเอาไว้นะ
ทำไม เอ๊ะ
ถ้าหากท่านต้องการพบเรา จงเป่าใบไม้นี้ เราจะขึ้นมาพบท่านทันที
เดี๋ยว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 งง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 ใหญ่เอท่านชมพูจิตใบไม้นี่เดี๋ยวเราจะเรียกท่านขึ้นมาได้แล้วมันไม่เหี่ยวแห้งหรอกเหรอเนี่ย
แล้วท่านก็จะรู้เองเมื่อเป่า และอย่าเป่าเล่นเป็นอันขาด
อ่าได้ได้ได้
เราลาละพรานบุญ
อืม
ขอให้ท่านโชคดี
ใช่เหมือนกันขอให้ท่านโชคดี <laughs> ใบไม้เอาละฮะเมื่อเสร็จพิธีแล้วเราก็ไปเดินทางต่ออย่าคิดหนีไปไหนขาดถ้าหนีจะต้องโดนปะทิ้งปะปะทิ้งปะปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งทิ้งปะทิ้งปะปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งทิ้งปะทิ้ง
แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำกินน้ำบ่อในตำหนักโน้นเพคะ ว้าคุณเท้านี่จะไปตอบอย่างนั้นล่ะ จริงด้วย อ้าวแล้วจะตอบยังไงล่ะเพคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะตอบยังไงก็ไม่ให้เล่นแล้วดาวภาษีอะไรเห็นเราเล่นกันตั้งหลายหนละน่าจะเล่นเป็นไม่น่าต้องให้เสียเวลาเลย อ้าว ไม่ให้หม่อมฉันเล่นแล้วใครจะเป็นแม่งูล่ะเพคะแม่งูน่ะต้องตัวโตนะเพคะ
โอ้จริงด้วย
อืม
สุมานให้ขุนเท้าเล่น แก้วก็ให้เล่นเอาพวกเรามาเล่นกันได้แล้ว
อ้าว
ว้าไปแล้วขุนเท้าเข้าแถวแล้วไปสิอย่าไปฟังจุฬาเลย
มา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  มา
อืม
อู้
เฮ้ยไปเลย
แม่งู เอ๋ย
ยาวจ้ะ
แม่งู ว้ายตายแล้วโถ ออกล้มจนได้ดูสิโถ ไม่น่าเลย
เป็นไงจ๊ะแม่งู
โอ้โหแม่งูล้ม
ไม่น่ามโนราถึงไม่อยากเล่นกับพี่พิมพ์กับพี่จุฬา
ค่ะ นี่
หูมโนรา มโนรามาเล่นขายข้าวแกงกันเถอะนะมโนรามาสิเร็วมาผลักพี่ให้ล้มไปเลยแล้วแล้วสิสุมานด้วยมโนราอยากชกหน้าก็ชกเลยสุมานยอมเจ็บตัวขอแลกกับความเฉยเมยของมโนรา
มโนราคงจะเคยร้ายกาจมามากทำให้พี่ๆเดือดร้อนมโนราขอโทษต่อไปอ่ะมโนราจะไม่ทำอีกแล้ว
ทำ
ทำเถอะนะทำเถอะนะอยากหยิกก็หยิกอยากชกก็ชกเลยทำอะไรก็ได้
อยาก อยากจะทึ่งอะไรเอาเลยไม่พี่ไม่ว่า อืม
ขออย่างเดียวขอให้มโนราเป็นน้องมโนราคนเดิมของพวกเรา ถึงพี่จะเจ้าระเบียบช่างว่าแต่จะยกเว้นมโนรานะ ไปเถอะไปแล้วมโนราลุกขึ้นแล้วสิไปวิ่งเล่นไล่จับกัน
มโนราไม่อยากเล่นไม่รู้ทำไม พี่ๆไปสนุกกันเถอะไม่ต้องห่วงมโนราหรอก อีกสักครู่หนึ่งมโนราก็จะเข้าตำหนักแล้ว
เชอะ ไปจุฬาไป ไม่มีใครเล่นเราเล่นกันสองคนก็ได้มันไส้นัก
เฮ้ยก็จริงนะสิไม่มีใครเล่นจะไปเล่นกับใครล่ะ
ฮ่าหาเรื่องเหรออย่านี่ฮะหาเรื่องใช่ไหมมาสิ
เอาสิเอาสิแหม
หน่อย หาเรื่องก่อน
พูดแค่นี้ทำไมเอาเรื่องเหรอโอ๊ยโอ๊ยปล่อย
หน่อย นี่ อย่านะ
อย่าอีกปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวหยุด
ปล่อยฉันสิ
หยุดเดี๋ยวนี้เพคะหยุด
อย่าแกล้งกันสิ
หยุดเพคะ
บอกให้ปล่อย
สิไม่
โถ่เอ้ยแค่นี้ก็จะเอาเรื่องด้วยหรือไงฮะ
หยุด ไม่ หยุดเพคะโอ้
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่าอีก
อย่าห้ามนะ
ไม่ยอมปล่อยเอาสิเอาสิแก้แล้วใช่ไหม
มาสิอย่านะคะโอ้ยล้มแล้วเพคะโอ้โห
นี่แน่เอาสิแม่ อยากซ่านักเหรอซ่าดีนะ
น้องว่ามโนราเปลี่ยนไปมากนะเพคะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองลูกมโนราของเราด้วยเถอะ
หมายความว่ายังไงเพคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ไม่มีอะไรหรอกนะจุฑามณีให้เวลามโนราอีกสักหน่อยแล้วก็จะดีเอง
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเพ็ญพวกลูกๆจะได้ไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตกันละ
เออจริงสิ สระอโนดาต มโนราชอบนักชอบหนาทีเดียว พรุ่งนี้ลูกมโนราคงจะสนุกสดชื่นขึ้นนะ
แล้วถ้าไม่เป็นเช่นนั้นได้เพคะ
อืม เพราะพี่เอง ที่ทำให้ลูกเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงอย่างนี้ เอออะไรแล้ว
ยังมองอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะทำไมอ่ะอ่ะ
ทิ้งปะเดินไปทิ้งปะ
โอ้ยลองเท่งปะทั้งปี
เดินไปทิ้งปะ
มงเท่งมงมั่งสิ
ทิ้งปะ ทิ้งปะเดินไปทิ้งปะไม่เดินเดี๋ยวก็เจ็บหรอกโธ่อย่ายั่วอย่ายั่วปะทิ้งปะไป
โอ้ย เอ้ย
แน่ถ้าพูดดีๆไม่ชอบชอบ
เบาๆสิ
ทิ้งปะจะปะทิ้งปะ
อ้าวร้องอีก
ทิ้งปะปะทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ
อืม อ๋อปะเท่งปะเหรอนี่ต้องอย่างนี้
ทิ้งปะ ทิ้งปะทิ้งปะยัด
นี่มาดิปะเท่งปะนี่
มาแล้ว โอ้ยโอ้ย
นี่เป็นไงโอ้ยโอ้ย
แม่นี่แน่ นี่แน่เก่งเหรอลุกขึ้นเดี๋ยวนี้
โอ้ย ไม่ลุก
ไม่ลุกแล้วทำไมถึงไม่ยอมลุก
ก็บอกว่าไม่ลุก
จะลุกไม่ลุกไม่ลุกใช่ไหมไม่ลุก
เอ้ยไม่ลุกไม่ลุก
ไม่ลุกแล้วไม่ลุกก็คอยดูฮะตุ้มนี่แหละตุ้มตุ้มตุ้มนี่แหละไม่ลุกนี่ไม่ลุกฮะ
เออ เออ โอ้ย โอ้ยไม่ลุก ก็ไม่ลุก โอ้ ก็มาเจ็บแผลนี่วะเออยิงฉันจนปางตายอย่าทรมานฉันอีกเหรอฮะ
เออ ชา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  ก็ฆ่าแล้วแหละใส่ยาให้แล้วแล้วจะมาร้องเอะอะโวยวายอะไรฮะ ก็เอายาออกซะหน่อย
อ๋ออย่านะเพื่อเห็นแก่สวรรค์อย่าเอาออกนะฉันยังไม่อยากตาย
อ้าวทำไมอยากตายก็ต้องลุกขึ้นเดินไปเดี๋ยวนี้
ไม่ลุก
ฮะ ทำไม
ไม่ลุกอ่ะ
ทำไมถึงมันนั่งอย่างนี้ทำไมลุกขึ้นนะเอาละอ่ะจะยิงให้ขาดสองท่อนเลยทีเดียวเอาไม่เชื่อก็ลองดูสิว่าละจริงหรือเปล่า
ฮะอ๋อเอาสิ ขยอมขาดเอ้า
อ้าว
ยิงเลยยิงเลย
โอ้ย
เอายิงสิ
อืมโถ่
ไม่ยิง
อืม รู้ใจไม่แข็งพอท้า เออ เออ มันมันเอียงเอียงเวียนเวียน โอ้ยเป็นอะไรเออเฮ้ยเป็นอะไรหรือเนี่ยโอ้ยบึบบึบ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออ
มาเล่นกันตรงนี้ ใช่พานบุญ พานบุญพานบุญ พานบุญ
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไปไหนมา
ฮะพานบุญไปไหนมาไง
พานบุญไปไหนมา
อ่ะ
โรรถ
โอรสอ่ะ
รถหายไปชวนหรือยัง
โอรสหายไปชวนนะยัง
ฮะ
ให้ถา
โอรสเป็นไง
ฮะ
มทีละคนทีละคน
อ่าทีละคนก็ได้พานบุญ
ถามไม่ตอบไม่ถูก
บ้ารถหายไปชวนหรือยัง
หายแล้วเออ
แล้วพรานบุญไปไหนมา
อ้าวไปสืบราชการรับสิจุกอะเออแล้วกัน
แล้วพวกเราไปหาพระโอรสได้ไหม
<laughs> ได้ไปด้วยกันหมดนี่นั่นแหละนะเออ เฮ้ออ่ะไปก็ไปกันเลย
ปะ
อ้าวไปแล้ว
อุ้ยอ้าวเอ๊ะเจ้าสุรเวชมันหายไปไหนเนี่ยฮะ
ไปแล้วสิ
ว้าเจ้านี่ ไปพวกเราไปตามจับตัว ไปสิช่วยกันไปตามจับมันมาให้ได้เร็วๆไป
ก็
ไป
ก็ได้ไปไป
ไปแล้วไปสิตามจับมาให้ได้แล้ว
ทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ
เฮ้ย
อยู่ละ
เฮ้ย
ไปไหนหนีไม่พ้นแล้ว
นะ
จับเลยจับไป
ปะทิ้งปะ
จับไปได้
ทิ้งปะนี่แน่
จับไปเลย
ทิ้งปะนี่แน่
ล็อกไว้
หนีเหรอหนีเหรอทิ้งปะ
ล็อกคอไว้เลยล็อกแขนเลยไปเลย
ทิ้งปะ ทิ้งปะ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 
เอาตะเทปะปะเทปะ
ทิ้งปะ ทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะอ้าวทิ้งปะ
ปะเทปะ ปะเทปะเทปะเทปะ
เออ
เวียนหัวแล้ว
เทปะ
ทิ้งปะ
เทปะปะเทปะเทปะเทปะ
ทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ ทิ้งปะ
เทปะ
เฮ้ยไป
ทิ้ง
ร้องไปสิ
ไปพ้น
ทิ้งปะ
ไม่พ่อนี่ไม่หรอก
ทิ้งปะทิ้งปะทิ้ง
มาเดินตามอยู่ได้
เทปะเทปะเทปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านพราน
อ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
จับใครมาถวายเหรอเนี่ยฮะ
เออ
เออ
เอาหยุดร้องสักทีสิ
นั่นสิ ตัวอะไรท่านพราน
อ้าวทำไมอ่ะ
อย่ากระโตกกระตากไป
ฮะ
ทิ้งปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านพรานจะไปไหน
ทิ้งปะทิ้งปะไป อ่า
ไม่ตอบก็ไม่ตอบไป
อย่ากระโตกกระตากไปไปเดินเดิน
ปะเทปะ
ทิ้งปะ ทิ้งปะ
เอ๊ะเสียงอะไร
ทิ้งปะ ทิ้งปะทิ้งปะทิ้ง
เทปะเอาปะเทปะเอาปะเทปะเทปะ
ทิ้งปะอ่าทิ้งปะ
ท่านพรานจะไปไหนอะฮะ
ทิ้งปะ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 เอาเดิน
จะเงียบเงียบไว้ไม่ตอบ
เดินเดินทิ้งปะเอาทิ้งปะ
เฮ้ย
ทิ้งปะ ทิ้งปะเอาได้ได้ทิ้งปะอ่ะทิ้งปะอ้าวเอ้ยนม
ตามอยู่ได้
ตะพราน
นมอ่า อ่า
ทำอะไรจะไปไหน
ฮ่าอย่ากระตอกกระตากไป
อืม อ่าอย่าเอะอะไป
ฮ่า ตอกกระตากไป
ได้ยินไหมอย่ากระโตกกระตากไป
ฮ่าได้หรือเปล่า
อย่ากระโตกกระตากไป
เดี๋ยวฮะ
เนี่ย
จับตัวหมอมนมาแล้วยังไม่รีบไปทูลพระโอรสอีก
อ่า โอ้โอ้
นั่ง
ถึงปะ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 จะจะถึงปะอะปะถึงปะอะปะถึงปะ
อย่าไปใกล้ๆนะเดี๋ยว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 
ถึงปะอะถึงปะ ถึงปะ
เดี๋ยวเจอดี
ถึงปะ
นม
ถึงปะ
เออเออเออเพคะ
ฮ่า ฮ่า
อย่าไปค้อนพรานบุญเขาเลย
ฮ่า
พรานบุญน่ะ จะทำบุญคุณใหญ่หลวงให้กับปัญจารนครชิวนนม
อืม
เพคะ นมไม่บังอาจแล้วเพคะ
อืม
จะให้นมกราบกราตาพรานตัวดีไหมเพคะ
ไม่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 แหมฉันขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมแต่พระนมใหญ่ด่า
ว้ายบ้าตับบ้าบ้าทุเรศทุเรศ
ฮะ อ่าอ่าปะถึงปะ ถึงปะ
ไม่เจียมตัว
อะไรทุเรศแหมฟังให้ดีสิแล้วกันมาโท
ขอรับเชิญหัวเราะหน่อย
เฮ้ย
ทำโมโห อ้าวก็พระนมนี่เป็นพระนมที่ใหญ่กว่าใครๆในที่นี้ไม่ใช่ ไม่บ้าไป
ใช่ละถูกของพรานบุญเขา
จ้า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 
นี่นะ
อุ้ยอุ้ยหมายแรงมากหมายผักส้งายท้อง
โอ พระโอรสน่ะเดี๋ยวนมก็ถวายผางแล้วเพคะ
เออดีทำอย่างนี้นะพรานบุญชอบจ้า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 
ถอยไปนิดนึง
จ้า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 
อยากจะดูหน้าอมาตย์พฤกษากับบุรพัฒน์ลูกชายนะถ้าเห็นศิรเวชจะทำหน้ายังไง
นะ
อืม
อืมเอาสิ
อืม
อืม
อร่อย
อ่า
อืม
กินเยอะๆเลยโตขึ้นแข็งแรง
อืม อืม
อะไร
มองอะไรวิไล
นั่น มองอะไร
มองคนขี้กอง
อ้าวใครอ่ะ
เอ๊ะวิไลนี่เรื่องอะไรไปว่าพ่ออย่างนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิ มาว่าพ่อ
เห็นไหม จริงอย่างวิไลว่าไหมกองทั้งพ่อวิไลว่าพี่บุรพัฒน์นั่นแหละไม่ได้ว่าพ่อ
อะไร อ้าวเอ๊ะมันยังไง
แล้วเรื่องอะไรมาว่าพี่อะ
นั่น
วิไลนี่ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ
ถึงว่า
วิไลเอาใหญ่เหมือนพี่บุรพัฒน์ไงพี่บุรพัฒน์ชอบเอาใหญ่
เอา